Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah. Na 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 na.
สวัสดีครับ เอกโฟดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
วัด ทรายมูลเมืองค่ะ
ครับ Two Together ทริปนี้จะเรียกว่าทริปได้ไหม คือมาออกงานอ่ะ
<laughs>
ขอเก็บงานไว้นิดนึงแล้วกัน แล้วก็ วันนี้เป็นถ่ายอะไรนะครับน้อง
เป็นถ่าย สารคดีเกี่ยวกับกองทุนชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็จะตะลอนกันไป 3 ชุมชนนะฮะ
ใช่ ใช่
ซึ่ง ตอนแรกนัด 8 โมงเนาะนึกว่าจะ
นัด 8 โมง
เรานึกสภาพชุมชนนึกว่าเขาจะแบบเปิดนู่นนี่นั่นอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่ากลายเป็นว่า ตอนนี้
เงียบสนิท
กริบฮะ ใช้คำว่ากริบเลยอะกริบแบบสงัดมาก
<chuckles>
ซึ่งเราก็ลืมคาดการณ์ไว้ก่อนนะว่าตรงนี้เป็น ชุมชนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆกับเป็นเกสต์เฮาส์ของตัวเอง
ใช
อย่างที่น้องนัทบอกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะชุมชนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
่ ค่ะ
ปิดหมดเลย
ปิดหมดเลย
เช้าไป
คึกคักตอนกลางคืนค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
<chuckles> ใช่
ก็เดี๋ยวยังไงเราก็จะไปที่ไหนต่อนะ
อ่าชุมชนวัดเชียงมั่นค่ะ
เชียงมั่น ใช่ใช่เป็นวัดเชียงมั่นเดี๋ยวยังไงก็ถ้าถ่ายเสร็จตัดเสร็จอะไรยังไงก็อาจจะขอน้องนัทเอามาเปิดเล่นกันบนเฟซของพวกเรานะฮะ
อืม
Two Together ครับยังไง
ได้
ตามไปดูเลยครับบายครับ
บ๊ายบาย
3 2ครับ เอกโฟดีนะฮะ วันนี้ จะเรียกว่าอะไร จะเสร็จดีไหม ไม่เสร็จอะ ไม่เสร็จเพราะ
อีกนาน
เยอะอะ
เยอะ <laughs>
เพราะเยอะเราก็ไม่อยากบอกว่า นะ ก็เรียกว่า
ให้ความร่วมมือมาก
สักนิดนึงเขาก็ให้แต่ว่าด้วยความที่เขาก็มีงานของเขาอะเนาะครับเราก็เข้าใจอยู่ว่า อะไรยังไง
ใช
นะฮะวันนี้เราก็เลยขออนุญาตนัดผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะอย่างประธานชุมชนเลขา
่
โครงการ SML อะไรพวกเนี้ยเพื่อที่จะเซตฉากถ่ายอะไรกันที่นี่อีกทีนึงนะฮะแล้วยังไงเดี๋ยว ไม่แล้วละ
<chuckles>
คลิปงานคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ Two Together ทริปนี้ก็ สำหรับการมาออกงานถ่ายสารคดีกับน้องนัทนะฮะ ก็คงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยว Output เสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาลงให้ได้ชมกันโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้ากับ Two Together ครับสวัสดีครับ
ค่ะบ๊ายบาย